มุมมองชาวจีนที่เมื่อต่อไทย ไม่คิดว่าพวกคนจีนจะสนใจเมืองไทยอะไรมากมาย แต่เมื่อได้เข้าไปค้นหาดูตามสื่อออนไลน์ของจีนที่มีอยู่มากมาย ก็พบว่าพวกคนจีนนี้เขาสนใจเมืองไทยมากๆ ไม่แพ้คนลาวและคนเขมรที่สนใจไทย ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยอาหารไทย เครื่องดื่มไทย ชานมเย็นแบบไทยๆ อะไรที่เป็นแบบไทยๆ พวกเขาจะสนใจกันไม่น้อย วันนี้ถึงได้เข้าใจว่าทำไมคนจีนถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทย ที่มีนักท่องเที่ยวจีนขึ้นเป็นอันดับต้นๆของประเทศ พูดถึงเมืองไทยเราถือว่าพวกเราโชคดีมากๆ ที่มีประเพณีวัฒนธรรมอันหลากหลายเป็นของตนเองที่ไม่เหมือนใคร ต้องขอบคุณเผ่าพันธุ์บรรพบุรุษเรา ชาวไทยมอญขอมมาลายาชวาแขกจาม เจ็กจีน ที่ยอมเสียเลือดเสียเนื้อตายไปจำนวนไม่น้อย เพื่อกอบกู้และปกป้องแผ่นดินนี้ รวมตัวกันสร้างบ้านสร้างเมืองจนได้มีชื่อประเทศไทยในวันนี้ ทำให้พวกเราได้มีเอกลักษณ์ในแบบฉบับเป็นของตนเอง ที่แตกต่างจากกลุ่มเผ่าไทยกลุ่มอื่นๆ จนมีผู้คนมากมายอยากจะมาเห็นอยากจะมาชม อยากมาอาศัยอยู่ในเมืองไทย ดูจาก ดี เอ็น เอ คนไทยแล้ว ก็มีแค่ ดี เอ็น เอ สายมอญสายไทยสองกลุ่มนี้เท่านั้น ที่มีอยู่ในร่างกายคนไทย ไม่ว่าชวามาลายาก็ ดี เอ็น เอ สายมอญทั้งนั้น รู้สึกพูดนอกเรื่องไปมากละ มาลองฟังมุมมองชาวจีนกันดีกว่าครับ ว่าพวกเขามีมุมมองกันอย่างไรเมื่อเห็นคลิปไร่รำของไทย วันนี้แอดก็จะมาแปลมุมมองจากคอมเมนต์ชาวโซเชียลจีน มาเล่าสู่กันฟังเช่นเคย เนื้อหาบทความจากมุมมองทั้งหมดแปลมาจากภาษาจีน โดยใช้ Google ช่วยแปลอาจมีความหมายผิดเพี้ยนไปบ้าง ต้องขออภัย บรรยายเสียงโดยปัญญาประดิษฐ์ฟังแล้ว ไม่ติดหูก็ขออภัย ถือว่าเป็นทางเลือกของผู้คนยุคสังคมออนไลน์อีกทางหนึ่ง ที่จะเลือกเสพข้อมูลต่างๆได้อย่างอิสระตามที่ตนต้องการ เรามาลองฟังมุมมองแรกกันเลยครับ
คนไทยรู้สึกเหมือนจะเป็นชนกลุ่มน้อยอยู่ในประเทศของเราด้วย
มุมมองท่านต่อไปครับ
รำหน้ารูปเศียรนากี บูชานาคี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ผู้ชายไทยดูอ่อนโยนเป็นผู้หญิงมาก
มุมมองท่านต่อไปครับ
รำไทยมีความอ่อนช้อยและเป็นผู้หญิงที่นิ่มนวล
มุมมองท่านต่อไปครับ
สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของการเต้นรำนี้ คือทุกคนในกลุ่มเต้นรำไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ชายหรือหญิงเต้นอย่างนุ่มนวลและพวกเขาเคร่งในศาสนามาก
มุมมองท่านต่อไปครับ
พวกเขาไม่เคยลืมวัฒนธรรมของตัวเองอยู่ในกระดูกพวกเขา ส่วนดาราจีนล้วนถูกทำให้เป็นตะวันตก
มุมมองท่านต่อไปครับ
สวยมาก คนไทยเขารู้สึกว่ากระดูกพัฒนาได้นิ่มมาก
มุมมองท่านต่อไปครับ
บั้งไฟพญานาคพ่นบั้งไฟปีนี้จบหรือยัง
มุมมองท่านต่อไปครับ
เมื่อไรเสี่ยวสุยจะเป็นผู้นำในการเต้นรำบ้าง
มุมมองท่านต่อไปครับ
เพลงนี้เพราะมากชื่อเพลงอะไรคะ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ปีที่แล้วปฏิทินจันทรคติคือวันที่สิบห้ากันยายน และปฏิทินเกรกอเรียนคือวันที่สิบสามตุลาคม ซึ่งเป็นวันเกิดของงูพญานาคแล้วทำไมปีนี้สิบเจ็ดสิงหาคม ตามปฏิทินจันทรคติจะเป็นไปได้อย่างไร
มุมมองท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยไม่ดูจันทรคติดูแต่ปฏิทินไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
นาคเป็นงู ในวัดพวกเขามีรูปปั้นนาค วัตถุโบราณประเทศไทยขุดพบมีรูปปั้นพญานาคทั่วทุกพื้นที่
มุมมองท่านต่อไปครับ
ผู้หญิงคนนี้สงบสวยและอ่อนหวานและดูเธอมีความสุขมากเมื่อเธอยิ้ม
มุมมองท่านต่อไปครับ
ดาราของคนอื่นภูมิใจในสิ่งมีชีวิตทั้งหมดของเขา ดาราของเราภูมิใจในรูปร่างหน้าตา
มุมมองท่านต่อไปครับ
ชื่นชมความสวยงามของพวกเขา
มุมมองท่านต่อไปครับ
พวกเขาเต้นรำบูชาพญานาค สวยที่สุด
มุมมองท่านต่อไปครับ
เพลงไทยก็น่าฟังนางรำน่ารักดีชอบชอบ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ชีวิตมันก็เหมือนเหมือนกัน บางทีก็เป็นตัวนำบางทีก็เป็นตัวประกอบ เวลาหนึ่งคนอื่นจะมาแทนที่ก็ต้องจัดสภาพจิตใจ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ทันใดนั้นภาพในหัวของฤดูร้อนนี้ อยากให้ถึงฤดูร้อนนี้อย่างกระทันหันฉันอยากจะไปที่นั้น
มุมมองท่านต่อไปครับ
นี่คือนางรำที่เก่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา
มุมมองท่านต่อไปครับ
วัฒนธรรมประจำชาติการแสดงศิลปะ มีไม่กี่คนที่มีวินัยในตัวเองและสวยงาม
มุมมองท่านต่อไปครับ
จู่ๆก็รู้สึกว่าอยู่เมืองไทยก็ดีนะพวกเขามีอิสระมากมาย
มุมมองท่านต่อไปครับ
พูดตามตรงความงามของชนชาติใดดูสอดคล้องกับสุนทรียศาสตร์ของชนชาติฮั่น
มุมมองท่านต่อไปครับ
นี่คือสิ่งที่สวยงามที่สุด
มุมมองท่านต่อไปครับ
เปรียบดั่งนางฟ้าดอกไม้
มุมมองท่านต่อไปครับ
เพลงพวกเขาไพเราะและไพเราะน่าฟัง
มุมมองท่านต่อไปครับ
พวกคุณจะถูกล้างสมองด้วยดนตรีไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
นี่เป็นสิ่งที่ดีมากเทศกาลจีนแบบดั้งเดิมควรหามาจัดแสดงด้วย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ต้นกำเนิดของชาวไตในประเทศไทยคือชาวไตในสิบสองปันนา มณฑลยูนนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
มือของพวกเขาทำได้อย่างไรเต้นรำในสายลม
มุมมองท่านต่อไปครับ
บอกเลยว่าสวยมากภาพนี้เหมือนของล้านนา ภาคใต้ตอนใต้พวกเขาจะใส่ชุดกินนรีเต้นรำ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันลองใช้นิ้วของฉันทำเหมือนพวกเขารู้สึกนิ้วของฉันจะแข็งเหมือนเหมือนเหล็ก
มุมมองท่านต่อไปครับ
เพลงประกอบชื่อเพลงอะไรครับชอบชอบ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ไดไทจวงและยี มีรากเหง้าและต้นกำเนิดเดียวกัน และสืบเชื้อสายมาจากเบอีเต็มไปด้วยอวตารที่พวกเขานับถือ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ช่างเป็นมุมมองที่ดีที่ฉันได้เห็นคลิปนี้
มุมมองท่านต่อไปครับ
ทุกอย่างเหมือนภาพในฝันทุกอย่างเป็นเหมือนในฝัน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ชอบความงามนี้ที่สุด มีดารานางรำหน้าพญานาคเยอะมากผมว่าโชว์ได้ดีที่สุด
มุมมองท่านต่อไปครับ
นี่แหละสาวงามอันดับหนึ่งของเมืองไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันยังคงกลัวถ้าไปจะเผชิญเพียงลำพัง แต่ฉันชอบแบบนี้มากไทยเคร่งศาสนามาก
มุมมองท่านต่อไปครับ
การฟังเพลงและการเต้นของพวกเขาช่วยเยียวยาฉันได้มาก
มุมมองท่านต่อไปครับ
สวยงามมากสวยงามมากเพลงนี้ฟังสบายสบาย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันมาจากยูนนาน น้องชายคนเล็กของเต๋อหงบอกว่าการออกเสียงหลายคำในประเทศไทยเหมือนกับของพวกเรา และพวกเราก็สามารถเข้าใจคำศัพท์ภาษาไทยได้มากมาย
มุมมองท่านต่อไปครับ
รู้สึกว่าปีนี้นำคลิปมาลงเข้ากับกาลเทศะมาก ฉันรู้สึกมีความสุขมากอย่างบอกไม่ถูกที่ได้ฟังเพลงไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
พวกอวตารแห่งความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ มีแผนใหญ่อีกเป็นแน่พวกเขาจะล้างสมอง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันชอบมรดกทางวัฒนธรรมของไทย ซึ่งยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมีมาเป็นร้อยร้อยปี
มุมมองท่านต่อไปครับ
เพลงนี้เพราะมาก บวงสรวงแห่งเทพเจ้า บวงสรวงแห่งเทพทวยเทวดา
มุมมองท่านต่อไปครับ
สาวไทยงามสง่า ภาพศีรษะของนากีท่ามกลางสายฝนและในตอนกลางคืน คงจะสวยงาม
มุมมองท่านต่อไปครับ
นักเต้นหลักดูเหมือนพวกเสี่ยวสุย การเต้นรำก็เหมือนกับชาวใด
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันเป็นคนสัญชาติจ้วง และฉันรู้สึกคล้ายกับคนสัญชาติจ้วงของเรา
มุมมองท่านต่อไปครับ
ทำไมรู้สึกว่าเด็กผู้ชายที่นั่นมีมือที่ดูดีกว่ามือของฉัน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ไม่เคยเบื่อที่จะฟังเพลงนี้ฉันฟังมันหลายครั้งมาก
มุมมองท่านต่อไปครับ
หลังจากดูวิดีโอเหล่านี้ฉันอยากไปประเทศไทยจริงๆ
มุมมองชาวจีนท่านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ
นางรำเหมือนนางฟ้าจริงๆ ชื่อเพลงอะไรครับขอเพลงนี้หน่อย